สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 7 ตุลาคม 2564 นะพี่น้อง ประมาณทุ่มเศษๆ ผมสิมาเปลี่ยนอาหารให้ลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดอายุ 8 มื้อ 9 มื้อนะครับ ผมจำบ่ผิด เฮาเลี้ยงมาได้ระยะหนึ่งแล้วบัดนี้ เขาใหญ่แล้วพี่น้อง ครึ่ง ประมาณ 8 มื้อแล้ว เต็มๆ นี่นะครับ บัดเฮาต้องเปลี่ยนอาหารเด้ แต่เก่าผมจะให้ลูกอ๊อดนี่ ปั้น ปั้น ปั้นเอาอาหารผงนะครับ อาหารผงสำหรับลูกอ๊อด สำหรับเลี้ยงลูกอ๊อด เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาน้อยนะครับ ลูกอ๊อดน้อยๆ เลี้ยงปลาน้อยนะครับ แต่เก่าผมใส่อันนี้นะครับพี่น้อง ปั้นๆ เป็นเม็ดท่อผมมือโยนให้เขากินนะครับ ปั้นเป็นก้อนๆ เหลวๆ นะครับ เหนียวๆ นะครับ บัดนี้ผมจะมาใส่ เปลี่ยนมาเป็นอาหารเม็ดนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ อาหารเม็ดเล็กนะครับ อันนี้เป็นอาหารผงนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ วิธีเปลี่ยนก็คือเอาอาหารผงนี่ใส่พี่น้อง อาหารผงใส่ผสมกับอาหารเม็ดไว้นะครับ เอาน้ำมาใส่ดอกเตอร์ เฮาก็คนให้เข้ากันนะครับ เอาน้ำดอกเตอร์น้ำมาใส่ คน คนให้เข้ากัน คือว่าให้เขาเปลี่ยนอาหารนะครับ แต่ว่าก็บ่เปลี่ยนเลยนะครับ มีกระท้องมื้อเช้านะครับ เอาน้ำเปลี่ยน คนด้วยกัน เอาน้ำมาเทดอกเตอร์นะครับ นี่ ไปรอดอกเตอร์เปียวน้ำเข้าดิพี่น้อง นี่เปียวน้ำอยู่หั่นนะครับ เปลี่ยนจากน้ำนี่เป็นน้ำผง มาเทใส่นี่ก่อน ใส่ขันนี่ก่อน อีก นี่ คน โอเค คน คนเข้ากันดีๆ คน คนเข้ากันดีๆ เอาคน มันก็สิเป็นก้อนขอรอขี้แดคือเก่าเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ให้เป็นก้อนเด้ เฮาให้มันเป็นนั่น ให้เป็นเม็ดนะครับ โยนเลย มันละเอียดดอกเตอร์ มันสิ เห็นไหม จั่งซี้ไหม ให้มันก้อนไหม แม่งมันเป็นเหนียวๆ เลยตัวนี้ นี่ มันให้น้ำหลายโพด เดี๋ยวเอาส่ำนี้แหละดอกเตอร์ เอาให้เป็นก้อนก็ได้ เอาเป็นก้อนขอรอขี้แดนี่แหละ ก็สิให้นั่น ให้มันแห้งหน่อยก่อนครับ ก็ต้องเป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลย ก้อนๆ โยนเลยดอกเตอร์ เอามา โยนเลย ล้างมือมัน โยนทีๆเลยดอกเตอร์โยน คันพอหว่านได้ก็หว่าน นี่ครับ นี่ แล้วกำลังหิวเหยื่อนะพอดี กุกกักกุกกักกำลังหาเหยื่อกินอยู่นี่ครับ พู้นน่ะ หลายบ่พี่น้องว่า ดอกเตอร์หว่านเลย หว่านเลย หว่านได้บ่
ให้เซ็ตตัวก่อน
มานี่ มานี่
เดี๋ยวมันแห้ง ดึงมันก็สิอันนี้
ค่อยลงดิพี่น้อง เอาเป็นก้อนของเราแค่แล้วดอกเตอร์หว่าน หว่านได้ หว่านได้ ก้อนของเราแค่หว่านลงไป เห็นบ่พี่น้อง มันเอาน้ำใส่หลายโพด มันสูตรผิดสูตร อย่าก้อนใหญ่ปานนั้น เอาก้อนน้อยๆ เพื่อไปหว่านทางพุ้นไป ไปหว่านทางนี้ ปกติเฮ็ดเป็นนั่นก้อนแบบโยนโยนโยนไว้พี่น้อง น้ำใส่หลายโพด บ่ได้บายเองครับ นี่ให้เขาหัดกินนะครับ โอ้ มันลอยตัวนี้ไหมพี่น้อง นี่นะ เห็นบ่ครับ ลอยๆเลย ดอกเตอร์ลอยๆเลย มันก้อนหลายๆ มันลอยอยู่ เม็ดมันลอยอยู่ มันเป็นเม็ดลอยน้ำ อาหารลอยน้ำนะครับ มันเลยลอย ดอกเตอร์อย่าให้หมดเด้อดอกเตอร์ มันสิน้ำสิเน่า นี่ครับ ให้ซ้ำนี่พี่น้อง คอยหากินเองนะครับ นี่ ย้ายเพื่อไปทางพุ้น ดอกเตอร์ไปทางพุ้น บ่เอาดอกเตอร์ให้หมดเลย บ่หมด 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 มันสิ พอลืมมันสิท้องบุก มันสิท้องไข่ มันสิท้องบวม กินหลายมันสิท้องบวม เอาเลยห่างๆไว้ โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคพี่น้อง ว่าสิเป็นก้อน แล้วโยนไปเป็นแถวนี่พี่น้อง ใส่น้ำบ่ได้ตัวนี้ไหม เอาน้ำใส่แล้วเหลียวดอกเด้อ เพราะมันสิแตกคือเก่านะว่าแบบน้ำนั่นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิเอาให้ลงไปม่วงล่างกิน เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย เนี่ย ค่อยๆละลายไปตัวนี้ นี่เห็นบ่ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ผิดพลาดทางเทคนิค นี่ นั่นน่ะเห็นไหมครับ เริ่มมันจุกกักจุกกักเห็นบ่ นี่คืออาการให้อาหาร บนนะครับ ชัดเจนไหมพี่น้อง เขาเริ่มมาก่อแล้วนะครับขึ้นมาหากินแล้ว งูลงมาข้างล่างก็มีได้พี่น้องมันตกไปข้างล่างเขาก็ดูดกินอยู่ข้างล่างนะครับนี่ อันนี้คือดูดข้างล่างพี่น้องเห็นป่ะ เขาถนัดกินล่างนะครับเขาเคยกินบน วันนี้เปลี่ยนนิสัยการกินของเขาไหมที่กินทั้งบนทั้งล่างนะครับ กินในสุยางมือผมเสียลงบ่อข้างล่างนะครับ งามบ่พี่น้องว่า เอาคลิปนี้ก็ไว้ทับนี้เนาะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ